ให้หนูอีกให้หนูอีกมาดิมาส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 ิ มาให้หนูแล้ว ให้ให้หนู ให้หนู
ตุน
ให้หนู เฮวี่ แมวแมวแมว
นั่งลงเล่นดีๆนั่งลงเล่นดี
ให้หนูนั่ง ว้าว ให้ให้หนูอีก ให้หนูอีก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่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 
ล้างหน้ากันด้วยล้างหน้ากันด้วยล้างหน้าด้วยลูก
เว้ย
เอามือล้างหน้าด้วยเออเออ
โอ้ย
เออเสยผมขึ้นไป เสยผมขึ้นไป ผมไม่เสียทรงเลยนะเธอ เสยขึ้นไปแบบนี้
ไม่ให้เปียกลูก
ให้นะให้ดูอีกเลย
พอแล้วนั่งลงไปมันก็ล้นแล้ว
ยัง ยังไม่เต็มเลยเนี่ย
นิโกเล่นน้ำ <laughs> นิโกเล่นน้ำ
เดินเถอะนี่กออยู่นี่นี่กอของ
<laughs> นิโกเล่นน้ำ
ของหนู เกือบเปียกผม ฉันจะกลายเป็นเงือกแล้วฉันต้องอยู่ในน้ำ
โอ้โหเต็มเลยดูเป้า ไหนหันหันตูดดิหันตูดดิหันตูดดิการ์ตูนโชว์ตูดดิหันตูดมาเปิดนิดนึงเปิดนิดนึง
เล่นดิ
เฮ้ยกินเข้าเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นดิ
นี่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  นี่ โอ้ยนะ
อย่าสาดกันนะลูกเล่นกันดีๆห้ามสาดกันนะ
เล่นของใครของมัน
ถูขี้ไคลขากันด้วยถูขี้ไคลด้วยดูตูนก็มีแต่แผล เออถูขี้ไคลขาเป็นแผล
มาอาบน้ำแม่
อืมถูขี้ไคลด้วย
น้ำโคตรเค็มเลยว่ะ
เล่นพักเดียวนะขึ้นนะหนาว จับมันขึ้นเลยล่ะ
เฮ้ย ชอบชอบ
อู้ เดี๋ยวกำมังแตก
นี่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 